ไอโยโบสวัสดีครับ วันนี้โกได้มาลั่นเกมทองนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเสียงขึ้นจมูกเพราะว่าโกเป็นหวัดนะครับผม หลายผมนะเฮียเริ่มเลยเฮ้ยก่อนเริ่มนะครับ ขอกล่าวเป็นพิธีก่อน ที่ผมเล่นนะครับผมดูให้มันเป็นเกมก็พอนะครับผมเล่นเพื่อความสนุกของผมโดยเฉพาะนะครับน้องๆดูเลยอ่ะ เสียเวลาทำไมอ่ะใช่ปะล่ะ ขอซัดกันเลยขอจัดกันเลย จัดก่อนเลยเด้อไป ขุดทองไอ้เหี้ยมาก่อนห้าร้อยไงล่ะไอ้สัตว์แค่นี้ก็บึ้มแล้วไอ้เหี้ย <coughs> นี่ไง
I got it.
ยังยังฝากรอยยิ้มไว้ให้ห้าร้อย อ่ะ ซื้อเจ็ดพันห้าเหลือเจ็ดพันละ
Let's dig up some treasure.
เหลือเจ็ดพันละ ต้องได้ มาทำเหี้ยอะไร นี่ไงโชว์ใบแดงก่อนตึ้มม่วงมาต่ออู้ยเหี้ย แดงเอ้ยเอ้านิ่งกึ๊บแปลก น้ำเงินดิครับดอกนี้บึ้มไปแล้วต่อไปอีกโอ้โหไอ้เหี้ยมันเกินไปปะวะ เออห้าสิบไป สวยดิคูณสี่ละไอ้เหี้ยแล้วตั้มคูณไปอีก แล้วตั้มคูณไปอีกแล้วตั้มคูณไปอีกนั่นน่ะมันต้องงี้ดิวะมันต้องงี้ดิวะน้องชายมันต้องอย่างงี้ดิวะไอ้เหี้ยก็คุยกันรู้เรื่องหน่อย ก็คุยกันรู้เรื่องหน่อยปั๊ม ไอ้สัตว์ห้าพัน เหี้ยเวอร์จัด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห คูณยี่สิบสอง ปั๊มไป อันหนึ่ง กำไรละ ดอกนี้คือกำไรละ โอ้โหนิ่งกึบไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ยแค่นี้ไม่เอา ไอ้เหี้ยบ้าเปล่า ให้กูแค่เนี้ย ตัดขาดทุนร้อยหนึ่งไม่เป็นไร ออโต้ไป สิบทีอ่ะ
One more.
อะ
Here we go.
เฮ้ยทำไมช่วงนี้มันแบบว่าปล่อยเลทอย่างวะไอ้เหี้ย
Let's find some
มันจะปีใหม่เหรอเลยปล่อยเลทนี่ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเดือนนี้มันเดือนแห่งแห่งความโชคดีใช่ปะล่ะคูณสิบห้ามาก่อนเลยไอ้เหี้ยบึบปับคูณสิบเจ็ดดอกนี้ ปาก่อนพันสองโอ้ย เหี้ยถ้าเปิดมาก็พันเจ็ดแล้วเอ้ยพันสองแล้วอะ แล้วเหลืองเอ้า แล้วทออ่ะนิ่ง แล้วมีอะไรให้กูบ้างเออนี่สวยแล้วมาดิเออต้องงี้ดิวะมันต้องงี้ดิไอสัตว์มันต้องงี้ดิน้องชายนั่นแหละไอ้เหี้ย โอ้โหพอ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 คูณสามสิบสามไม่ใช่สองร้อย อือหือหกพันหก แม่เย็ด แล้วแดงบึ้มไปอีก บึ้มไปอีกอุ้ย อุ้ย
One more.
อุ้ยเหี้ยโอ้โห โอ้โห เหี้ย อุ้ยบวกอีกห้า อ๋อมีสองมันบวกห้านี่หว่าลืมไปเลย โอ้ย บัตรก็เป็นเหี้ย แล้วมาดิเอ้ยอะไรอ่ะนิ่งกึ๊บเหลือห้าทีทีที่บวกมามันจะมีปาฏิหาริย์ไหมมีอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยปาฏิหาริย์อ่ะโอ้โห โอ้ปาฏิหาริย์บังเกิดโอ้โห อู้ไอ้เหี้ยสีแดงสีสีม่วงอะอะไรก็ได้อะไม่มาวะไอ้สัตว์แต่ไม่เป็นไร ดอกนี้อู้ย เหี้ย รวยแล้วแล้วกาย รวยไม่รู้ตัวดิแบบนี้เหี้ย โอ้โห บึมบามซัมเบ้ ซัมโบ ซัมโบไปดิ อือหือไอ้เหี้ย แล้วอืมแม่งไม่ซัมโบให้แล้วไง ไอ้สัตว์ แม่งไม่ซัมโบไง ตีโบกันต่อดิ โอ้โหพ่อมึงอ่ะ ฮะ
I got it.
มันเป็นที่อะไรวะช่วงนี้มันเข้าง่ายอย่างวะ ก็ดีละเข้าง่ายก็ดีละดีสำหรับกู
Let's dig up some treasure.
ไอ้เหี้ยล่ารอยยิ้มไปเด็กสัตว์ ช่วงนี้มีแต่ได้ครับบอกไว้ก่อน โกเขาบอกไว้ก่อน เฮ้ยมาดิ มาดิ นิ่งทำเหี้ยอะไรอ่ะ เอาเฮ้ย โอ้โห โอ้โห คูณคูณคูณ บัม เชี่ย เออหือ เชี่ยเว็บนี้แบบ free spin บ่อยมากเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะแบบมันบ่อยอ่ะ มันบ่อยอ่ะบ่อยจนเวอร์อ่ะไอ้เหี้ยแบบ เกินไปสัตว์ใต้คอมเมนต์ในนั้นแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาขายของ คูณเก้าสิบ พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ย เหี้ย เหลือห้าหมุน แล้วโอ้โหคูณเป็นร้อย อุ้ย อย่าหยุดแค่นี้ ไปดิเออขอร้อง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 เออ ต้องนี้ ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหอย่าหยุดอย่าหยุดหัวใจหัวใจหัวใจไม่มาวะไอ้เหี้ย บวกอีกห้าดิงี้ไอ้สัตว์ยิ้มดิ โอ้โหแล้วคูณร้อยร้อยยี่สิบสี่แล้วอะ โอ้โหอ้าวบวกอีกห้าโอ้โห อีอะไรวะเนี่ย รวยแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้ยอย่านิ่งดิ อย่านิ่งดิคุณมึงเยอะเยอะตายห่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ ไม่โอ้ยใช้คูณให้คุ้มหน่อยไอ้เหี้ยร้อยวันพันปีแม่งขึ้นคูณร้อยให้กู เออใช้คุ้มเหมือนชีวิตหน่อยน้องโอ้โหไอ้สัตว์ เหี้ยหมดแล้ว จบแล้วเจ๊ง โอ้ ขอขอทีท้ายแบบเร่งคูณหน่อยนั่นแหละ ไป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 โอ้ย ตัดเอ้ย เหี้ยไม่เป็นไร ไม่มีเจ๊งอ่ะ มีแต่เจ้าอะดอกเนี่ย ไปอ่ะ อืม โอ้โหเข้าอีกแล้ว เหี้ยอะไรเนี่ย แปลกๆอ่ะเฮ้ย มันจะถอนออกไม่ได้ มึงเข้าขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย หลอกกูปะเนี่ยเฮ้ย เหี้ยน่ากลัวว่ะ ไม่ต้องห่วงผมสอนประจำแต่แต่ ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาบอกสอนไม่ได้ครับน้องตกใจนะไอ้เหี้ยแต่ไม่มีนะครับ ผมแซวเล่นไปงั้นแหละ บ้าคุณลอยอีกแล้วเด้อน้องเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเจะคูณสองโอ้โห ไอ้สัตว์อีกอันหนึ่งคูณสองร้อยอ่ะมึงคิดดูดิ เออหือ เอ้ย ไอ้สัตว์ต้อนรับปีใหม่ โอ้โหเอาตังค์ไปเดินเล่นกับสาวแล้วไอ้นี่กู อยากกินแล้วตรงป่าเลยเฮีย โอ้ย หวานเจี๊ยบเลยนี่เฮีย ไป ไม้นี้ ไม้นี้รู้มือกันใช่ปะไม้นี้รู้มือกัน ไม้นี้เขารู้มือกัน เขารู้มือกัน
I got it.
โชว์ไป โชว์ไปโชว์ให้โลกมันดู
Some treasure.
ไม้สุดท้ายเขารู้มือกัน ไม่มีเจ้าไหนเสียอยู่แล้ว อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือมาแล้วหนึ่ง
One more.
อื้อหือห้าหมุนมาเดบวกมาเป็นสิบสองไอ้สัตว์มันเริ่มต้นกันใหม่เว้ย ไปก่อน หัวใจอ่ะโอ้ขาดแถวนึง เฮีย ก็คือ
Scatter.
เรื่องสยองสองบรรทัดครับ ซื้อไม่แตกนี่ครับเรื่องสยอง
One more.
เรื่องสยอง บวกอีกห้าเอาดิ มาดิ มึงจะเล่นเรื่องสยองกับกูปะล่ะไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรน้อยเลยไอ้สัตว์
Precious.
โอ้อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
Oh, I got more.
ไป โอ้ what the fuck ไปเหลืองมา ไปอีกแต่ สวย คุยกันรู้เรื่องไอ้เหี้ยอย่างงี้อย่างงี้เขาเรียกคุยภาษาคนรู้เรื่อง โอ้โห เฮ้ยมันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย แบบนี้
Scatter.
เอ้ยแปลกๆ เฮ้ย เรื่องสยองกับกูละอันเนี้ยเออ นั่นแหละ
Scatter.
อือหืออย่าหยุดแค่นี้ดิ
Lucky.
มาสามพันโอ้โห แซ่บเลยเฮีย โอ้โหคูณเก้าสิบอ่ะ เฮียไม้นี้แบบ บึ้ม
Scatter.
บึ้มไปคูณแปดโอ้โหไอ้เฮียได้แค่เนี้ย มาดิห้าพันสวย เฮียหมดไปเท่าไหร่วะ ตัดกำไรยังอ่ะยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะกดซื้อไปเท่าไหร่อ่ะลืม
Scatter.
เงินมันเยอะดิเฮีย เหลืองมาบึ้มม่วงมาโอ้ยจะไออย่างเนาะ
The earth hides its treasures well.
หมื่นแปดครับดูดิกดซื้อไปเท่าไหร่ หมื่นแปดเอาเฮ้กดอีกทีนึงดิ เฮีย กดแบบไม่ให้ตั้งตัวด้วยให้ตกใจ
Ooh,
ไปครับ
let's find some more gems.
โอ้สิบหมุน อืมมาก่อนละมึงโดนกูโอ้โห โอ้ โอ้ มาฟักกูวัดไอ้เหี้ย สามพัน
Precious.
Scatter.
อ่า ซึบซับอ่านิ่งเอาละ หัวใจมาปั้มทองโอ้ เหี้ย โอ้ ผมเห็นอนาคตแล้วครับ หัวใจมาโอ้ ตาสว่างเลยกู จ้ายิ่งกว่าซีนอนไอ้เหี้ยยอมรับความจริงไม่ได้ว่ะ โอ้ นั่นอะทำทำเหี้ยอะไรอะ โอ้ โอ้โห
The earth hides its treasures well.
เหี้ย มีได้มาต้องมีเสียกันบ้างใช่ไหมทุกคนอืม กด
What are...
อ่ะ ขอให้ห้าทีนะโอ๊ย
I got it.
เหี้ยดูมือตัวเองแป๊บ สัตว์นี่มันหัดเทพ
Let's dig up some treasure.
เหี้ยกำลังจะบอกเลยขอห้าทีหรือไม่ก็แบบ เข้า scatter ไม้สุดท้ายผมพอ แม่งเอาจริงให้กูจริงไง ให้กูจริงไง ไม่จะไม่ให้กูตายไงไอ้ เหี้ย
Oh, my precious.
ตำนานยังอยู่ไง ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ตำนานนะกูเนี่ยไอ้เหี้ยไมเคิลจอร์แดน ไปเรื่อยเลยไอ้เหี้ยโก เออสวยคูณแปดดอกนี้โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
Lucky.
หวานเจี๊ยบยิ่งกว่าน้ำเชื่อม
Scatter. Ooh, scatter.
เออไปก่อนเพชรเม็ดงามอ้ำเอาดิ เอาดิ เอาดิ ไอ้สัตว์ เพชรเม็ดงาม
Oh.
โอ้โหเพชรเม็ดงามไอ้เหี้ยอู้ หยดย้อย หยดย้อยน้อง โอ้โหหยดย้อยหวานหยด ไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยปิดตาแป๊บไอ้เหี้ยเหมือนจะรวยยึบปะโอ้โห ปัด พระเจ้าดูนี่คืออะไร เหี้ยนักชีวิตยังไม่เคยเล่นถึงนี้เลย เหี้ยทำได้ไงวะ เหี้ยมือสั่น มือสั่นจริง
Scatter. The earth hides its treasures well,
โอ้ โอ้โห
but not from me.
หยุดเว้ยดูดิ สัตว์ โอ้ยโอเคครับทุกคนวันนี้โกขอตัวลาก่อนนะครับขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะ เจอกันนะครับจุ๊บๆ